ดีครับที่รับสู่รายการ Stagflation นะ เมื่อกี้เพื่อนเขาขอให้อะไรวะ สอนวิธีการใช้ Fraps ใช่ป่ะ ก็ไงเมน ถามว่าทำไมมันถึงอัดเกิน30วิไม่ได้นะเมนก็คือมันต้องหาตัว crack อะ เพราะว่าที่เราใช้อะมันเป็นของเถื่อนอยู่ใช่ป่ะ มันทำอัดได้แค่30วิไง แล้วก็วิธีใช้มันก็ง่ายๆเลย อันนี้คือ Mortar Aero Desktop ก็คือ DWM ก็ง่ายๆคืออัดหน้าจอได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บอัดหน้าจอไม่ได้ อัดเป็นล็อกไว้ที่โปรแกรมแทนนะ FPS นี่ก็คืออันแรกเลยเนี่ย folder to save อันนี้ก็คือจุดเซฟที่เราจะเซฟไว้ให้มันลงที่ไหนนะ แล้วก็ hotkey สำหรับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่างงๆเหมือนกัน ส่วน overlay hotkey อันนี้ก็คือทำให้ overlay คือเห็นหน้าจอนะว่ามีตัวเลขไงเห็นปะเห็นตัวเลขว่า สามารถปิดได้เปิดปิดได้ผม movie ถามว่า movie save ที่ไหน อ๋อ เมื่อกี้กูลืมเปิดไมค์โทษโทษโทษลืมเปิดไมค์ก็อันเนี้ยคือจุดเซฟแบบไฟล์วิดีโอของเรา ผมเซฟได F นั่นเอง แล้วถามว่าเริ่มเซฟด้วยตัวอะไรก็คือ F9 ของผมนะผม แล้วก็เปลี่ยนเป็น F size ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ full size full size ก็คือทำให้เป็นอาจเป็นภาพเต็มทำให้ภาพชัดกว่าปกตินะ ถ้าเกิดเป็น half size ภาพจะเหลือครึ่งเดียว แล้วก็ FPS นี่คือ 30 ก็คือค่าที่อยู่ระดับมาตรฐานอะว่าง่ายๆไม่ดีไม่ดีไม่ร้ายเกินไป ยิ่งภาพต่ำยิ่งภาพกากผมยิ่งภาพแรงยิ่งภาพสูงเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะ แล้วก็อันนี้คือ อัดได้ถึงขนาดเท่าไหร่ อันนี้คือ 30 วิ แล้วก็เรา crack แล้วจะอัดเท่าไหร่ก็ได้ครับผม Record Win 7 Sound ก็คือสำหรับ Windows 7 อ่ะ สามารถอัดเสียงไมค์เข้าไปพร้อมด้วยกันได้ยิง XP ก็ได้แหละ ก็กดที่เลือกอันนี้ก็คือถ้าเกิด Stereo จะไม่มีเสียงพูดเข้าไปนะผม ส่วนนี้ multi channel นี่คือจะพูดจากหลาย ๆ ช่องทางได้ ส่วนนี้คือ Record สามารถจะพูดจะใช้อะไรในการพูดก็คือไมค์อันเดียวแหละ จะเปลี่ยนก็ได้ครับผม และเกิดกด only นี่ก็คือจะพูดเฉพาะตอนกด space bar เท่านั้น หรือกดอะไรเท่านั้นก็แล้วแต่ และเกิดไม่ติ๊กไปก็จะพูดได้ตลอดครับผม แล้วก็อันนี้คือ hide mouse นี่คือซ่อนเมาส์จากเวลาที่เราอัดวิดีโอนะผม ก็เมาส์จะหายไป ล็อก frame rate ก็คือเอาให้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 30 ไม่มากไปกว่านี้ ไม่ต่ำไปกว่านี้ผมก็จะประมาณแค่นี้แหละเรียนผมว่า29 30 1 2ไม่เกินมากกว่านี้ผม ส่วน RP อันนี้คือไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ใช้อ่ะ ส่วนนี้screenshot ก็เหมือนปกติก็แค่ถ่ายภาพ สมมติว่า F8 ไปอย่างเงี้ย ก็จะได้รูปมาหนึ่งรูปครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ส่วนไอตัว crack อ่ะต้องไปหาเอาเองว่าต้องใช้ตัวของอะไรครับผมไม่ใช่ผมใช้3.59 อยู่ก็จะหาตัว crack ของ 3.59 ออกมาครับผม ก็ไม่แจกนะ หาเอง bye